สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ใน Channel พิชิตวิดีโอกับ Cubic อีกแล้วนะคะ และวันนี้เราก็จะมารับคำท้าจาก LPS-INDY ที วี หรือเพื่อนของเราเองนะคะ ก็ Indy ท้ามาว่าให้เราทำ twenty facts about me นะคะ ก็เป็นทำเราก็ทำ VDO แนวนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดใดๆก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ก็ข้อแรกนะคะ หนึ่งเราชื่อเปอร์ติดนะคะ นี่คือชื่อเล่นจริงๆของเรานะ ก็นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม channel เราชื่อพิชิตวิดีโอนะคะ สอง เราอายุ สิบเอ็ด ปีนะคะ สาม เราอยู่ป ห้า นะคะ สี่ เรารัก แอล พี เอส นะคะ เรียกว่าชอบไม่ได้นะคะ ก็รักเลยนะคะ เอ่อ ห้า เราเป็นคนกรุ๊ปเลือด B นะคะ หก เราชอบกินไอติมแล้วก็ชานมไข่มุกนะคะ เจ็ด เราเป็นคนไม่ชอบออกนอกบ้านนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนชวนไปเที่ยวแล้วก็ไม่ไปนะคะ ก็แปด เราชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็แบบมันมันนั่งอ่านเพลินๆแล้วมันสนุกดี เก้า สีโปรดของเราคือสีแดงนะคะ สิบ สัตว์ชนิดโปรดของเราคือหมาป่านะคะ และ สิบเอ็ด เรากลัวบาร์บี้นะคะ มันแบบหลอน แต่ตอนเด็กก็เคยเล่นนะ คือมันก็ตอนนั้นเด็กอะเนาะ สิบสอง เพลงโปรดของเราคือ Heathens นะคะ จาก Suicide Squad นะคะ สิบสาม เราไม่ชอบโรงเรียนนะคะ เราไม่ชอบไปโรงเรียน เราไม่ชอบการบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าเราไปโรงเรียนเนี่ยก็เราเป็นพวกที่เพื่อนชอบแกล้งนะคะ ก็เลยไม่ชอบ สิบสี่ เราไม่เล่นสกุชชี่แล้วก็สลามนะคะ คือถ้าจริงๆก็เคยเล่นมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้ว เพราะว่าถ้าจับสลามมันก็จะแบบระคายมือ <laughs> ก็ถ้าถ้าถ้าเล่นสกุชชี่มันก็ <laughs> เราไม่ชอบกลิ่นสกุชชี่นะ คือจะ อืม ไม่ชอบ สิบห้า เราผมสั้นนะคะ ก็สั้นนี่แบบไม่ไม่ใช่ทรงผู้ชายนะแบบทรงทรงบ๊อบมั้ง ทรงนักเรียนนะคะ สิบหก ไอดอลของเราคือ แอล พี เอส Ace นะคะ สิบเจ็ด เราเกลียดสีชมพูนะคะ ถึงหูคิวบิกจะสีชมพูก็เถอะ สิบแปด เรากลัวโรงพยาบาลนะคะ คือมันหลอนนะคะ สิบเก้า อนิเมะโปรดของเราคือ เอส เอ โอ หรือ Sword Art Online นะคะ ยี่สิบ งานอดิเรกของเราคือ ทำคลิปยงหรือแบบ <laughs> ทำคลิปลง YouTube นะคะ ก็นั่นก็ทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ถ้าพูดอะไรงงไปก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าก็ทำวิดีโอนี้เนี่ย วิดีโอแนวนี้ครั้งแรกก็ขอให้เข้าใจนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูช anel ของอินดี้แล้วก็จะลิงก์ไว้ใน description เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ วิวลอยไปไหน